ใจ สวยเอ่ยคนบ้านไกลคงที่ไกลไว้คอยคู่ครอง ขอร้องเพลงหน่อยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ คุณ คุณอะไรเนี่ยโบโบมาฟอร์ฟอร์มอะไรคือไม่รู้นะคะ เขียนเป็นภาษาไทยหน่อยนะคะ ไกรสอนพี่ลมก้อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณไกรสอน สวัสดีนะคะ <laughs> พี่ลมก้อย <laughs> พี่ลมก้อยนี่จังหวัดอะไรคะเนี่ย <laughs> ลาบเปล่าคะ ลาบก้อยหรือเปล่าคะ <laughs> สวัสดีนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ <laughs> เลือกอย่างพี่นี้ก็ไม่ดีนักหรอกนวลน้อง หากว่าหากเธอจะจับจอง เป็นเจ้าของน้องคงสบาย สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ อันนี้ผ่านไปกี่นาทีแล้วคะเนี่ย ชั่วโมงสิบเจ็ดนาที คุยกันให้ครบสองชั่วโมงนะคะ นี่คุยมากี่เรื่องแล้วนะคะ แต่วันนี้เรื่องแบบ ใช่เลยนะคะที่เล่ามาเนี่ย อืม เรื่องถึงคนแบบ คือ คือคนที่เสียชีวิตแล้วเนี่ย บางทีเขาก็มาหาเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า แต่ว่าจะเล่าให้ถึงความแบบ ความรักไงของสามีภรรยาไงที่รอกันไง เรื่องนี้เรื่องจริงนะคะ รอกันเพื่อมาหาเราอย่างเงี้ย มา มาลาเราอย่างเงี้ย อืม เรื่องนี้เรื่องจริง คุณไกรสอนคุยอะไรคะ คุณไกรสอนคุยอะไรคะ มหาสารคาม อ๋อ ค่ะ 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 ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ มหาสารคาม คุณชินนะคะ ทำอะไรอยู่คะ กำลังคุยอยู่ค่ะ เมาส์ เมาส์ enjoy เมาส์ กำลังเล่าเรื่องสีปาด เล่าเรื่องไป ถ้าเกิดยังไม่ได้ฟัง เดี๋ยวย้อนดูก็ได้นะคะ เล่าเรื่องสีปาดเนี่ย กำสนสีปาดเนี่ย ที่มา เอ่อ ที่มาของเขาอะ ความฉลาดของเขา แล้วความ ความเป็นตัวตนของเขาอะ เขาเป็นคนที่แบบ มีความเป็นตัวเองสูงอะ อืม คือไม่ ไม่ ไม่แบบ ไม่สยบให้อะไรอะ อืม เขาเป็นคนอย่างนี้ มั่นใจเนี่ย อ๋อ เพิ่งเลิกงานเหรอคะ ค่ะ ค่ะ ทำไมทำงานดึกจังคะเนี่ย นี่มันตีอะไรแล้วคะเนี่ย ตีหนึ่งกว่าแล้วใช่ไหมคะ เที่ยงคืนตีหนึ่ง ตีหนึ่งกว่าๆแล้ว ทำงานดึกจังเลยนะคะ ทำงานอะไรคะ ถามอีก เลือกอย่างพี่นี้ก็ไม่ดีนักหรอกนวลน้อง แต่ถ้าหากเธอจะจับจอง เป็นเจ้าของน้องคงสบาย <coughs> คืออย่างนี้ ดนตรีก็กดไม่เป็นว่าจะกดยังไงนะ คือกดเนี่ยเราออกมาเนี่ยกดไม่เป็นก็ร้องเองเนี่ย ที่ร้องเองเนี่ย <chuckles> บังอาจ บังอาจ <chuckles> เออ แล้วยัง ลืมเล่าให้ฟัง ขับไปอะ ขับ ๆ ๆ ไปน่ะ แล้วมีนกอะมันบินผ่านน่ะ มันบินผ่านตัวหนึ่งอะ ใช่ มันบินมาแล้วชนมันน่ะ แล้วมันก็ตกลงมา แล้วจะ จะย้อนกลับไปดูว่ามันตายหรือเปล่า หรือถ้ามันไม่ตายก็จะใส่รถมา พี่เคยแบบ พี่บอกไม่ให้ ไม่ให้ลงไง ใช่ไหม คืออย่างงี้ มันเป็นตัวตายตัวแทนเราไง ถ้ามันไม่เป็นอะไรเนี่ย เราก็เป็นน่ะ ใช่ไหม อืม นั่นน่ะ ไปขับชนนก นกบินมาปักเลยอะ อืม ขับมาอย่างเร็ว มันต้องรีบไง มันต้องเร็วอะ แล้วก็บอกว่าห้าม ห้าม ห้าม ห้ามจอดลงไปเอา ใช่ไหม แต่จริง ๆ จะจอดลงไปดูอะ พี่บอกไม่ให้จอดลงไปดู <coughs> เมียหลวงควงปืน น่ากลัวจังเลย <chuckles> ช่องไหนคะ ช่องนี้มีด้วยใช่ไหมคะ เมียหลวงควงปืน <chuckles> <coughs> ควงไปเถอะค่ะ <chuckles> ควงไปเถอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ ไม่ ไม่ ไม่มีอะไร ไม่มีโจทย์ <chuckles> ม เราไม่มีโจทย์ <laughs> ควงไปเถอะ ควง สิบ <chuckles> สิบ เล่มก็ไม่ <laughs> ไม่สะทกสะท้าน <laughs> ไม่มีโจทย์ <chuckles> ระวังนะไปเจอกลุ่มบ้านเมียน้อยอะ แล้ว <chuckles> ระวังนะควงไป ควงไป เดี๋ยว <chuckles> โดนทั้งหมู่บ้าน <laughs> แซวเล่นนะคะ <laughs>